เล่มนี้เนื้อหาเยอะแบบเยอะ เยอะแบบเยอะมาก เยอะแบบน้ำป่าไหลหลาก สมองไม่สามารถที่จะบรรจุมาได้หมดจนต้องมานั่งคุยกับตัวเองว่าแบบใจเย็นๆ ค่อยๆอ่าน เพราะว่าเล่มนี้เนี่ยมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรเยอะมาก แล้วก็รวมถึงเหตุการณ์ที่เขาไม่เคยเฉลยมาก่อนอะไรเงี้ย ก็เริ่มเฉลยออกมาแบบหลายปม กูไม่รู้ว่ากูจะตกใจกับอะไรก่อนดีเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบอดีตของ ฉู่หว่านหนิง หรือว่าจะเป็นแบบสิ่งที่ฉู่หว่านหนิงทำก่อนที่ตัวเองจะแบบปลิดชีพ ตุยเย่วัตานาเบะไอโกะ หรือกูจะมาตกใจกับแบบตัวตนที่แท้จริงของใครคนหนึ่ง เลยอะ มีคนเตือนว่าเล่มเจ็ดเนี่ยระวังถูกสวนโพนะคะ หมายถึงคนนั้นใช่ไหม คนนั้นเนี่ยฉันเคยพูดไปแล้วในกลุ่มสามว่าฉันรู้สึกว่าเขาแปลกๆ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ และฉันก็เดาไม่ผิด ฉันก็เลยแบบเออไม่ได้ตกใจมาก แต่ที่ตกใจกว่าก็คือเราอ่านมาเรารู้ว่าฉู่หว่านหนิงอะตอนที่อยู่กับท่าเซียนจินก็คือแก่นวิญญาณอะแตกสลายแล้ว แล้วตกใจมากที่เขายังสามารถที่จะแบบค้นหาความจริงเกี่ยวกับอีดอกกู่อะไรสักอย่างหนึ่งได้ แล้วเขาก็ยังอุตส่าห์ที่จะหลอมเตากำยานที่แบบเก็บความทรงจำที่ตาตึงที่สุดของตัวเองเอาไว้เพื่อให้แบบจิตวิญญาณที่ตัวเองแบ่งให้โม่หลานกับฉู่หว่านหนิงมารวมกันอะไรเงี้ยแบบว้าวซ่าโคตรฉลาดเลยแต่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือไอ้ความทรงจำที่ตาตึงที่สุดเนี่ยแม้แต่ตัวฉู่หว่านหนิงในโลกที่มีพิธาเองก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมซึ่งไอ้ความทรงจำนั้นเนี่ยมันดันเป็นความทรงจำที่ เป็นวันเข้าหอหลังจากที่พี่ท่าเนี่ยแต่งตั้งให้ฉู่หว่านหนิงเนี่ยเป็นสนม แล้วที่เนี้ย อ่ามันก็มีการเข้าหอกันเอ่ยใดพอตื่นขึ้นมาโม่หลานกับฉู่หว่านหนิงในในในโลกเนี่ยในโลกปัจจุบันที่ไม่มีพิธาเนี่ยก็ได้กันเว้ยแล้วมันเป็นครั้งแรกของฉู่หว่านหนิงอันเนี้ยผิดหวังนิดนึงคือโม่หลานปูมาดีมากว่าแบบครั้งแรกจะต้องมีความสุขจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ฉันไม่คาดฝันเลยว่า ครั้งแรกของฉู่หว่านหนิงใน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 ปัจจุบันเนี้ยในโลกที่ไม่มีพิธาจะเป็นแบบนั้นเว้ยแกก็เลยแบบอุ้ยเสียใจอ่ะไอหมามันอุตส่าห์ปูมาอย่างดีเลยโถแล้วก็แอบสงสัยนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยความทรงจำที่ตาตึงที่สุดของฉู่หว่านหนิงคือการปาดคอตัวเองตุยเย่วาตาเบะไอโกะเนี่ยก็คือจบเลยใช่ปะเรื่องก็คือจบที่เล่มเจ็ดเลย <laughs> โชคดีนะที่มันเป็นความทรงจำตอนเข้าหออะไรอย่างเงี้ยนะอืม แต่ถึงแม้ว่าเล่มนี้เนี่ยมันจะเนื้อหาหนักหน่วงแล้วก็มีข้อมูลเยอะแยะมากมายมันก็ยังมีประโยคนึงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอิมแพคในใจแล้วก็รู้สึกว่าปลอบประโลมหัวใจที่แบบหนักหน่วงของกูได้ดีมากก็คือประโยคที่ชูหวัดหนิงคิดในใจอะนะว่าสองชาตินี้เขาเคยมึนงงสับสนต่อหน้าคนเพียงผู้เดียวนอกจากคนผู้นี้แล้วผู้ใดก็ไม่มีทางทำให้เขาสับสนปั่นป่วนได้อุ้ยคลั่งรักเหมือนกันนะคะ เนี่ยแหละก็เลยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยแล้วก็ต้องมาสู้รบปรบมือกับอดีตของโม่หลานที่ตัวโม่หลานเองก็ไม่เคยพูดถึงอีกต่างหากที่มาของการที่โม่หลานได้เข้ามาอยู่ในยอดเขาสื่อเซิง ยังไง อ่านต่อก่อน